นั่งไลฟ์ คือเพิ่นดอกเฮ็ดงานไปนำก็เปิดกล้องไปนำจั่งซี้ล่ะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮ็ดงานลางเที่ยเพิ่นก็ผ่านเข้ามาเบิ่งแหน่ บ่เบิ่งแหน่ไปหั่นล่ะก็บ่เป็นหยังเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ เปิดไว้ เปิดกล้องไว้เฮ็ดงานไปผูกเหล็กผูกหยังไป มื้ออื่นก็สิเข้าไปบ้านหลังพุ่นสั่งกระเบื้องสั่งหยังเข้าไปตกแต่งบ้านให้เพิ่น สิมีงานสีงานกระเบื้องงานพื้นเพราะบ้านหลังที่เฮ็ดไว้ยังบ่ทันได้เสร็จเนาะ ก็เลยมานี่ก่อน มาเฮ็ดงานที่นี่ก่อนผูกเหล็กผูกหยังก่อนนะครับ พี่น้องก็เข้ามา บางหันเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งอยู่ดอก 3-4 คน น่าจะครบ1 ชั่วโมงแล้วมั้ง ยังไม่ถึง1 ชั่วโมงเลย เปิดแต่ละเที่ยนี่ก็ให้ครบประมาณชั่วโมงหนึ่งล่ะ เปิดไลฟ์สดครั้งละชั่วโมงเปิดลองเบิ่ง เคยเฮ็ดอยู่ในแพลตฟอร์มนั่นก็ไลฟ์สด แต่นั่นเพิ่น บ่หลาย สิมีเวลาในการรับชม1,000 ชั่วโมงกับ 60,000 นาทีแหละพี่น้องแป๊บเดียว อันนี้ของ Facebook นี่เพิ่นก็สิ 3,000 ชั่วโมงเวลาการรับชม ยอดวิว3 ล้าน บ่ทันใกล้ฮอดดอกบ่ทันได้เครื่องอยู่ ยอดวิวเพิ่นก็ได้ ก็สิเปิดไปเรื่อยๆ เพื่อเปลี่ยนจังบุญนำเพิ่น <laughs> ไปแล้วทั้งพุ่น พุ่น เจ้ารถไป เช็คสภาพก่อนตอนพักเที่ยงนี่พี่น้อง กำลังไป เช็คสภาพต่อทะเบียน ไปแล้วโอ้แล่นไงง่องเลยวะก็ธรรมดาเด้อเรา เหยียบปื้อเลย เช็คสภาพ เอารถไปตรวจสภาพ เราก็ ต่อทะเบียนสิเบิดประมาณ ปลายเดือนนี่แหละ ก็เลยไปต่อไว้ ต่อทะเบียนไว้ครับ สำหรับ ไลฟ์สดช่วงนี้ก็ ขอบุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามารับชมมาเป็นหมู่วังหัน 3-4 คน ครับก็สิปิดกล้องก่อน ก็สิค่อยสิไลฟ์สดใหม่ตอนทำงานตอนนี้ พี่น้องเพิ่นพักผ่อนอยู่เนาะ ก็เลยสิปิดกล้องก่อน
ไป
ปิดกล้อง ได้ถึงช่วง5 นาที เป็นอันนั้นไม่เบิ่ง ออกมาค่ะ เมื่อกี้ จักนาทีวะ <coughs> 6อ๋อครบชั่วโมงกัน ครบชั่วโมงแล้ว ปรับแสงปรับหยังแบบใดบุลองเบิ่งก่อน ยังบ่ทันได้รู้ วิธีปรับแสง บ่รู้ว่าเพิ่นปรับแสงตัวใดหรือเพิ่นเฮ็ดอันนั้นตัวใดเนาะ เริ่มโพส เริ่มโพสเริ่มนี่ใหม่ เปิดกล้อง เปิดกล้องปิดกล้องอ่ะลองเบิ่ง เพิ่นอันนั้นตัวใดยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่ แล้วเพิ่นเปิดเพิ่นนั่นตัวใด จบการสำรวจ